สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านของผมอีกแล้วนะ เนื่องจากช่วงนี้นะครับผมป่วยนะครับ เราต้องบอกว่าเป็นโควิดเพิ่งหายเสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูงานต่อเติมข้างบ้านนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวอย่าง 5 ผลงานนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลงานแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่าในการซื้อบ้านมาเนี่ยส่วนมากแล้วนะเขาก็จะต่อเติมหน้าบ้าน ต่อเติมหลังบ้าน แล้วก็ต่อเติมข้างบ้าน ในส่วนของทาวน์โฮมเนี่ยก็จะเป็นหน้าบ้านกับหลังบ้านเนาะถ้าเป็นบ้านทาวน์โฮมหลังมุมก็จะมีข้างบ้านด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับส่วนมากแล้วท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะต่อเติมรอบบ้านเลยคุณผู้ชม วันนี้ 5 ตัวอย่างผลงานการต่อเติมข้างบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังแรกนะครับที่เราแรกเริ่มเลยเนี่ยอยากนำเสนอมากๆเลย คือการต่อเติมข้างตัวบ้านที่เป็นลักษณะก็คือลงเสาเข็มปูกระเบื้อง แล้วเราเนี่ยก็จะร่วมออกแบบกับท่านเจ้าของบ้านด้วย นั่นก็คือเราจะส่ง project planner นะครับไปที่บ้านคุณลูกค้าตามวันเวลาที่คุณลูกค้าสะดวกเลย จากนั้นนะครับถ้าคุณลูกค้ามี
Okay.
requirement อะไร เช่น ต้องการทำพื้นตรงนี้นะ ปูเป็นกระเบื้องเลย เพราะว่าไม่อยากได้พื้นไม้เทียม อยากได้เป็นกระเบื้องเลย กระเบื้องตรงนี้เราก็แนะนำว่าให้คุมโทนกับผนังตัวบ้านด้วย ให้คุมโทนกับผนังรั้วด้วย แล้วก็ออกแบบดีไซน์นะครับในการทำรางข้างบ้านนะครับในการปลูกต้นไม้ แล้วต้นไม้ที่เราเลือกนะครับต้องบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกัน เช่น ถ้าคุณจะเลือกแบบโซน tropical น้ำชุ่ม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 เลย คุณก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าคุณเลือกสายพันธุ์ที่ไม่ชอบน้ำก็ต้องแบบไม่ชอบน้ำใกล้กัน เพราะไม่อย่างนั้นนะครับถ้าคุณเลือกต่างกันเนี่ยและถ้าคุณใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกต้นไม้นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับชื่อว่าหมู่บ้านสลานสิริรังสิตนะครับเป็นบ้านเดี่ยว เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าหมู่บ้านนี้ต่อเติมข้างบ้านแบบง่าย ๆ แต่ แฝงไปด้วยความแข็งแรง เพราะว่ามีการลงเสาเข็ม มีการทำโครงสร้าง มีการทำระบบระบายน้ำเป็นยังไงบ้างตามไปดูได้ครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นมุมที่เราเนี่ยชอบแล้วก็เป็นมุมที่เราร่วมกันออกแบบนะครับ คืองานของเราเนี่ยจะเป็นงาน terrace ตรงนี้ ซึ่งงาน terrace ตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นงานตั้งแต่ฐานรากเลยคือการลงเสาเข็มนะครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งแถบเลยเป็น terrace ซึ่งเราลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตรนะครับหกเหลี่ยม 6 เมตรเนี่ยสามารถรับน้ำหนัก terrace ได้เป็นอย่างดี ถามว่ามีโอกาสทรุดตัวไหมมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะ ต้องบอกว่าในการเลือกสีคุมโทนเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณเลือกสีที่แปลกประหลาดออกไป ตัวบ้านของคุณมันจะดูไม่ smooth แบบนี้ มันจะดูแบบมีการตัดสีกัน มันก็จะเกิดความแตกต่าง ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากตกแต่งสวนที่เป็นอารมณ์แบบสถาปนิกหรือ landscape เขาออกแบบกัน ก็แนะนำเรื่องของการคุมโทนด้วยนะครับ เราไม่ได้คุมโทนเรื่องของ งานต่อเติมอย่างเดียว เราคุมโทนไปถึงรั้วด้วยนะครับ ซึ่งรั้วตรงนี้เนี่ยที่เราคุมโทนเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งจะเข้ากับรั้วด้านล่างที่โครงการมีมาให้อยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็ระแนงข้างบนที่เราทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเราก็จะเลือกใช้สีน้ำตาลที่ใกล้เคียงนะครับกับรั้วเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการดีไซน์ร่วมกับการออกแบบกับท่านเจ้าของบ้าน ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้จ้าง landscape นะครับ แต่ท่านเจ้าของบ้านเลือกพันไม้ตามที่ตัวเองชอบ เลือกพันไม้ตามรูปแบบและก็พันไม้ของท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือการคุมโทนด้วย แต่ทีนี้เรื่องของโครงสร้างเนี่ย เราทำ terrace ลงเสาเข็มเนี่ยนะครับออกจากตัวบ้านมาประมาณเมตร20นะครับโดยประมาณแล้วกันนะครับ แล้วก็เว้นระยะจากรั้วมาประมาณเท่าไหร่ 80 เซนเอาไว้ปลูกต้นไม้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยระยะห่างจากตัวบ้านถึงรั้วแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ในการปลูกต้นไม้อย่างที่ผมบอกนะ ด้านล่างเนี่ยมันเป็นดินก็จริง แต่ต้องทำระบบระบายน้ำให้เขาด้วย อย่าให้น้ำขังนะครับ เดี๋ยวรากมันจะเน่า ส่วนตรงนี้นะครับยังยาวไปถึงห้องซักล้างที่หลังบ้าน ซึ่งจะอยู่ในมุมนู้นนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมเรียนได้ทราบเนาะ ก็ได้มินิมอลมินิมอลประมาณนี้แหละ เพราะว่าเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยมีประมาณหนึ่ง ดังนั้นมุมสวนข้างบ้านเล็กๆเนี่ยมุมมองของผมแล้วกันนะครับ คุณสามารถออกแบบเองได้ โดยร่วมกับเราก็ได้ เราจะช่วยแนะนำให้ วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆแค่นี้แหละ ในการต่อเติมเนี่ยเรายังมีหน้างานที่มีความยากหรือรายละเอียดเยอะแยะกว่านี้มากมาย แต่ว่างานประเภทนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีdetail ของมันนะครับ เช่นการลงเสาเข็ม เช่นการออกแบบโครงสร้างฐานราก หรือจะเป็นการออกแบบระบบระบายน้ำตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แต่ระบบสปริงเกอร์หรือรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยปัจจุบันเรายังไม่ได้รับงาน แต่ท่านเจ้าของบ้านสามารถศึกษาหาข้อมูลโดยที่เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ส่งข้อมูลให้ และต่อมานะครับจะเป็นผลงานหลังที่ 2 แล้วก็คือคาซาวิวรังสิตคลอง 2 ซึ่งหลังนี้นะครับเราทำการลงเสาเข็มด้วยนะซึ่งเสาเข็มที่เราลงเนี่ยเมื่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำโครงสร้างของระบบพื้น ระบบพื้นเนี่ยจะไม่ใช่การเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องนะแต่จะเป็นการทำพื้นไม้เทียม ซึ่งจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องด้านล่าง เหล็กกล่องที่เราวางเนี่ยก็จะมีระยะแประยะตรงเนี่ยที่มีระยะห่างที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ใช้โครงสร้างด้านล่างทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชม เราทำการตั้งเสาเหล็กกล่องขึ้นไป เพื่อที่จะทำหลังคา ซึ่งหลังคาที่เราทำนะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU โฟมนะ เรามุงแผ่นเมทัลชีทฉนวน PU โฟมเรียบร้อยใส่รางน้ำเรียบร้อย แล้วเราก็ปูพื้นด้วยพื้นไม้เทียมนะครับ ซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยจะ on อยู่บนเสาเข็มเลย คุณลงเสาเข็มครั้งเดียวได้ประโยชน์ทั้งพื้นได้ประโยชน์ทั้งหลังคา ที่สำคัญก็คือถ้าพื้นไม่ทรุด หลังคาไม่ทรุด น้ำก็จะไม่รั่วด้วย เพราะว่าเหตุผลหนึ่งของน้ำรั่วเกิดจากการทรุดตัว แล้วก็ในการทรุดตัวตรงนี้หลังคามันทรุดลง มันก็จะไปดึง flashing ที่ไปเกาะกับตัวบ้านให้หลุดลง น้ำจึงรั่วลงผนังนะครับอ่ะง่ายๆเลย เป็นไงบ้างไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับฝนตกนะครับ ผมทำอะไรมากไม่ได้คุณผู้ชม วันนี้จะมาถ่ายพื้นไม้เทียมตรงนี้ งานเนียนกริบเลยคุณผู้ชม อยากให้ดูตอนที่ฝนไม่ตกจังเลย จะพามาดูเลยว่าตอนนี้ฝนตกเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ทนน้ำทนแดดได้จริงไหมแข็งแรงจริงไหมและจะพูดเริ่มตั้งแต่นะครับ การลงเสาเข็มเลย เพราะว่าพื้นตรงนี้ เรายืนอยู่บนหัวเสาเข็มทั้งหมดเลยคุณผู้ชม แข็งแรงจริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยแข็งแรงจริง ต้องบอกนะครับว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดด้านข้างของตัวบ้านคุณผู้ชม จะต่อออกมาจากด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้าคุณผู้ชม และตรงนี้เป็นด้านข้างตัวบ้าน ตรงนี้เป็นรั้วโครงการนะครับรั้วโครงการจะค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้จะให้ความเป็นส่วนตัว privacy มากๆ ซึ่งตรงนี้นะครับเราต่อเติมเป็นลักษณะพื้นไม้เทียมบวกกับงานหลังคาด้านบนนะครับ ซึ่งงานหลังคาตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นเมทัลชีท PU นะครับ ซึ่งจะช่วยกันแดดได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าฉนวน PU เนี่ยจะหนาประมาณ 22-25 มิลนะครับ จะหนามากๆ และเวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยดังมากนะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ฉนวนเลยนะครับ เสียงจะดังมาก หรือถ้าใส่ฉนวนแบบเป็นฉนวนลอน เสียงจะดังกว่านี้นะครับ ในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าหลังคาจะทรุดจะรั่วนะครับ ไม่มี วันนี้ฝนตกหนักด้วย ผมมาทดสอบมา test แล้ว ยังไม่เห็นจุดรั่ว ยังไม่เห็นน้ำหยดสักแหมะเลยนะครับ ต้องบอกว่างานเนียบดีมากๆเลยนะครับสำหรับหลังนี้ เป็นไงบ้างครับ ดู 2 หลังจบไปแล้ว ต่อไปจะเป็นหลังที่ 3 แล้ว หลังที่ 3 นี้ต้องบอกว่าไฮไลท์เลยคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านอาริยาโคโมพีโมบางนานะครับ เป็นงานต่อเติมข้างบ้านแบบมินิมอลมินิมอลเลยคุณผู้ชม ที่สำคัญก็คือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเก่งมากนะครับ เลือกเฉดเลือก mood and tone แบบโหเข้ากันสุดๆ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าคลิปแรกว่าสวยแล้วนะ คลิปนี้คลิปที่3เนี่ยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์มูจิมูจิเลยนะ ต้องบอกว่าแจ่มมากคุณผู้ชม ท่านเจ้าของบ้านเลือกทำงานตั้งแต่ฐานรากนะครับ แล้วก็ทำพื้นไม้เทียม แต่หลังนี้นะครับ ท่านเจ้าของบ้านเพิ่มเติมก็คือทำเป็นระแนงสูง แต่เป็นระแนงทึบนะ ก็คือให้ p r i v a t เลย กั้นระหว่างเพื่อนบ้านกับเรา p r i v a t สุดๆ แล้วก็เวลาเราเดินออกมาที่ข้างบ้านเนี่ย ดูความเป็นส่วนตัวมากๆ แล้วก็ผนังที่เป็นระแนงนะครับเซาะร่องสวยงามทาด้วยสีขาว ตัดกับพื้น แล้วก็ต้องบอกว่าหลังคาเป็นหลังคาลอนผ้าใบ สวยงามมากๆ เป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ หลังนี้นะครับเป็นการต่อเติมแล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าเป็นการตกแต่งด้วยนะ ที่แบบท่านเจ้าของบ้านเนี่ยออกแบบและดีไซน์แบบสวยมากๆ ซึ่งบ้านเนี่ยไม่ได้หลังใหญ่จนเกินไปคุณผู้ชม แต่อุดมไปด้วยความรู้แล้วก็อุดมไปด้วยไอเดียนะครับคลิปนี้นะฮะต้องบอกให้เลยว่าจะพาไปดูแค่ terrace แล้วก็มีโซนแบบมินิมอลมินิมอลดูว่ามีโซนอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณโรงจอดรถนะ แต่โรงจอดรถเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าก็เป็นพื้นที่แบบปกติทั่วไปนะครับ แต่พื้นที่ด้านหลังของผมที่ผมกำลังจะพาไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบโซนแบบมินิมอลอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือ บ้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อที่ไม่ได้เยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าอุดมไปด้วยไอเดียคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้นะคุณผู้ชมนะก็จะเป็นคล้ายๆแบบพื้นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับตรงนี้จะเป็น terrace ไม้เทียม ซึ่ง terrace ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ไม้พื้นนะครับไม้พื้นเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หน้า 4 นิ้ว ผิวเรียบ สีธรรมชาติ แล้วก็เซาะร่องด้วยนะครับใต้ล่างตรงนี้พื้นของไม้เทียมเนี่ยเราทำการลงเสาเข็ม 6 เหลี่ยม 6 เมตรนะครับในการดีไซน์ตรงนี้เราดีไซน์แบบปูพรมไปเลย แล้วก็ทำการเทคอนกรีต จากนั้นเนี่ยเรามาขึ้นโครงสร้างเหล็กกล่อง โครงสร้างเหล็กกล่องเนี่ยเราทำการขึ้นโครงสร้างวางแปล แล้วโซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบมินิมอลแล้วมันก็นั่งใช้งานได้จริงเลยนะ อย่างตรงนี้เนี่ยเป็นผนังระแนงที่เราอะนะฮะทำการติดตั้งโดยใช้ระแนงที่เราทำประจำเลยแหละ แต่ทำการยิงเป็นแนวตั้งแล้วก็ชิดกันนะครับในการยิงเป็นแนวตั้งแล้วก็ชิดกันเนี่ยจะทำให้เกิดมิติอีกมิติหนึ่งขึ้นมา มันจะทำให้บ้านเนี่ยดูสูงขึ้น ต่อมานะครับเป็นผลงานหลังที่ 4 แล้ว The Idol 1 เพชรเกษม ทวีวัฒนา หลังนี้เป็นการต่อเติมข้างบ้านด้วยพื้นไม้เทียมคุณผู้ชม ซึ่งลงเสาเข็มแล้วก็ทำพื้นไม้เทียม แล้วก็ทำงานหลังคา ที่สำคัญก็คือมีผนังระแนงนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ แต่อันนี้คือเขาทำพื้นไม้ทำผนังระแนงนะครับ เป็นสีเดียวกันหมดเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเซาะร่องต่อลายนะครับ ต่อลายไม้เนี่ยเหมือนกันแล้วก็สวยมากๆ และด้านบนหลังคานะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนง ต้องบอกว่าหลังเนี้ยเหมือนสไตล์เป็นกล่องเลย พื้นเป็นพื้นไม้เทียมสีไม้สัก ผนังระแนงเป็นผนังไม้เทียมสีไม้สัก แล้วก็หลังคาเป็นหลังคาฝ้าระแนงนะครับ สีเดียวกันหมดเลยคุณผู้ชมสวยมากๆ พอมองเข้าไปนะมันจะเด่นเลย มันเป็นกล่องแบบสีไม้สักสวยมาก ไปดูกันได้เลยครับ แต่วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของงานข้างตัวบ้านคุณผู้ชม ซึ่งงานข้างตัวบ้านเนี่ยจะเป็นงานพื้นไม้เทียม ซึ่งเป็นมุมจิบกาแฟ เป็นมุมแบบชิลๆ แล้วก็ต้องบอกว่างานแบบนี้เราขายแบบเยอะมากๆ ซึ่งคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สนใจ แล้วก็ว่าจ้างให้เราไปต่อเติมเนี่ยเยอะมากเลยคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นมุมที่แบบเอาไว้โชว์เพื่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านนี้เลยนี่ตามมา ด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยนะครับทำพื้นที่เอาไว้เป็นมุมจิบกาแฟ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมุมนี้จะสามารถเดินออกจากตัวบ้านมาได้นะครับ ซึ่งในการเดินออกจากตัวบ้านมานะครับ ก็จะมาเจอมุมนี้เลย ซึ่งมุมนี้เนี่ยนะครับเราทำไว้เป็นอย่างดีเลยนะ ก็คือทำตั้งแต่งานฐานรากเลยคุณผู้ชม งานฐานรากเนี่ยเราจะใช้เสาเข็มไมโครไพล์ในการที่จะลงนะครับ พอเดินขึ้นมาข้างบนคุณผู้ชม ต้องบอกว่าพื้นอันนี้นะครับด้วยระยะห่างที่เราวางเหล็กเนี่ยนะครับเพื่อที่จะยิงพื้นไม้เทียมนะครับผมขอเรียกว่าตรงแล้วกันนะระยะห่างที่เราวางตรงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 50 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับทางพื้นไม้เนี่ยหรือไม้เทียมเนี่ยเขาจะระบุมาว่าควรวางตรงเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเดินแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อฝ่าเท้า สมมุติว่าถ้าคุณวางห่างกันจนเกินไปใช่ไหมเวลาเดินเนี่ยไม้มันจะยวบมันจะแอ่นแล้วมันจะให้ตัวนะครับมาด้านนี้ ตรงนี้เป็นไม้ระแนงหน้า 3 ตัดขอบผิวเรียบสีธรรมชาติ อันนี้คือยิงแนวตั้งแล้วก็ไม่ได้ต่อแผ่นด้วยนะ อันนี้คือ 1 ชิ้น 1 ชิ้น 1 ชิ้น ไม่มีรอยต่อเราใช้แผ่นเต็มหมดเลยให้หมดเลยนะครับ ก็คือแผ่นหนึ่งอะยาว 3 เมตร แต่ถ้ามันเกิน 3 เมตร ก็ต้องต่อนะคุณผู้ชมนะ เพราะโรงงานไม่มีผลิตเกิน 3 เมตรนะครับ เอาเป็นว่า 3 เมตรไม่มีรอยต่อเลยเต็มแผ่นให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เห็นสายไฟไหม สายไฟตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านสามารถซื้อพัดลมเพดานมาติดได้ เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะแบบ modern ก็ได้ เดี๋ยวนี้มีพัดลมเพดานหลายอย่างหลายแบบ โอ้ดีไซน์เยอะแยะ เอามาติดตรงนี้เพิ่มลมให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหลังสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือหลังที่ 5 คาซาวิวประชาอุทิศ 90 ซึ่งเจ้าหลังนี้คุณผู้ชมไม่ใช่งาน terrace และไม่ใช่งานจัดสวนข้างบ้านแล้ว แต่จะเป็นการต่อเติมข้างบ้านที่เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ เป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นห้องอะไรก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะว่ามีการเว้นระยะจากรั้วโครงการ 50 เซนในการก่อผนังทึบ แล้วต้องบอกว่างานฐานรากนี่คือแน่นปึกเลยนะครับ ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์และในส่วนของโครงสร้างต่างๆเนี่ยสวยงามแข็งแรง ที่สำคัญก็คือด้านบนหลังคาเป็นเหล็กกล่องสไตล์โมเดิร์น turn กัน 2 ชั้น สวยงามมากๆ แล้วก็แข็งแรงด้วย แล้วก็ทำออกมาดูดีทั้งภายนอก แล้วก็ดูดีทั้งภายใน เป็นยังไงบ้างไปดูได้เลยครับ และคลิปนี้นะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือห้องนี้อาคารนี้คุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับสังเกตเป็นสีดำแล้วก็ทาผนังเป็นออกสีเทาๆ แล้วก็ข้างหน้าเป็น terrace ไม้เทียมนะครับด้านหน้าสามารถจัดสวนได้นะครับตรงนี้เรา clearing พื้นที่ให้กับท่านเจ้าของบ้านเรียบร้อย เพื่อที่จะพร้อมที่จะเอาต้นไม้มาปลูกนะครับตัวอาคารตรงนี้นะครับด้านหน้าเรามีกันสาดยื่นออกมา ด้วยกันสาดสไตล์โมเดิร์นใช้เหล็ก 6 บนเหล็ก 4 ล่าง turn กัน 2 ชั้นนะครับเรารับประกันน้ำรั่วซึมอย่างแน่นอนคุณไม่ต้องห่วง แต่ในงานต่อเติมตรงนี้นะครับเราจะทำการเว้นระยะนะครับจากตัวอาคารที่เราต่อออกมาเนี่ย50 เซนติเมตรตามกฎหมายคุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นรั้วโครงการนะครับเราเว้นผนังนะครับจากรั้วตรงนี้เนี่ย50 เซนติเมตรนะครับเว้นตรงนี้50 เซนนะครับเพื่อที่จะนะครับปฏิบัติตามกฎกติกาของหมู่บ้านนะครับถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับด้านบนนะครับเราก็ใช้เหล็ก turn กัน 2 ชั้นเหมือนกัน สังเกตนะเหล็ก 6 บนเหล็ก4ล่าง turn กันเลยนะครับด้านหลังนะครับเรายังมีรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสให้อยู่ที่ด้านหลังด้วยคุณผู้ชม มองมาด้านข้างตรงนี้นะครับเราใช้ไฟกล่อง 2 ดวงนะครับเป็นไฟกล่องตรงกันสาดเนาะดึกๆขึ้นมาก็ไม่เปี่ยวไม่สลัวนะครับต้องบอกว่าสว่างอย่างแน่นอน และในต่อมานะครับผมจะพาเข้าไปดูด้านในของตัวอาคารแล้วเป็นยังไงตามมาครับเมื่อเดินเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวฝนสาดเข้ามาเลยนะครับเพราะเรามีกันสาดยื่นออกไปเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับพร้อมกับพื้นไม้เทียมที่มีขนาดขนานกับทางกันสาดเลยนะครับห้องนี้ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เป็นห้องข้างล่าง แล้วต้องบอกว่ามุมนี้ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนจริงๆ เข้ามานี้เย็นมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าห้องนี้คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีหน้าต่าง แต่ถ้ามุมกลับกันคุณผู้ชมนี่เลย มุมกลับกันตรงนี้ เรามีประตูนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของตัวอาคารนะครับของตัวบ้านตรงนี้ต้องก้าวนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่อยากยกพื้นสูงจนเกินไปนะครับตรงนี้เข้ามาในตัวบ้านอากาศจากตัวบ้านเนี่ย flow นะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็ flow ออกไป ตรงนี้ห้องนี้ไม่เหม็นอับอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเราวนไปเรื่อยๆนะครับห้องนี้จะมีขนาดประมาณ4เมตร50แล้วก็กว้างอยู่ที่ประมาณ4เมตรโดยประมาณนะครับต้องบอกว่าใหญ่พอสมควรเลย ผมว่าน่าจะ5เมตรนะจากสายตานะคูณ4เมตรโดยประมาณแล้วกัน และนี่ก็คือ 5 แบบ 5 สไตล์ในการต่อเติมข้างบ้าน มีทั้งการจัดสวนข้างบ้าน มีทั้งการทำพื้นไม้เทียม แล้วก็มีหลังคา หรือจะไม่ต้องทำหลังคาเป็นพื้นไม้เทียม แล้วก็มีผนังระแนงที่เป็นความ p r i v a t หรือจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ อันนี้คือข้างบ้าน 5 ตัวอย่าง และเรายังมีผลงานอีกมากมายคุณผู้ชมที่จะเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถกดเข้ามาดูที่ช่องส.แสงทองการช่างได้เลย และใครอยากได้ดูคลิปแบบต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามด้วย เพราะว่าบางทีถ้าไม่กดกระดิ่งและกดติดตามเนี่ยคลิปที่เราลงนะครับ คุณอาจจะไม่ได้รับชมนะหรือบางทีนะครับถ้าคลิปของเราเนี่ยเอาใหม่คัด 5 4 3 2 หรือบางทีนะครับถ้าคลิปของเราเนี่ยไม่ได้เด้งขึ้นไปหาคุณ คุณก็สามารถกดค้นหาได้ที่แว่นขยาย แล้วก็พิมพ์ว่าส.แสงทองการช่าง เรามีคลิปมากกว่า 1,000 คลิปนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง และถ้าใครอยากเป็นลูกค้ากับเรานะครับสามารถ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม หรือถ้า add ไลน์ไม่เป็นนะครับ สามารถโทรมาให้เราแนะนำในการ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 088-1044-888 แอดมินเราจะสอน add ไลน์ใครที่เป็นท่านผู้สูงอายุนะครับเล่นไลน์ไม่เป็นนะครับแอดมินเราก็จะมีลิงก์ส่งไปให้ หรือจะแนะนำทางสายโทรศัพท์อย่างเป็นกันเอง ให้ลูกให้หลานแนะนำให้ก็ได้นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับงานต่อเติมและผลงานของบริษัทเรา พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ